ป่าลึกฝั่งลาว สถานที่ที่ใครๆก็หวาดกลัว กลับกลายเป็นสังเวียนแห่งศรัทธา เมื่อหลวงปู่คูณปริสุทโธเลือกบำเพ็ญเพียรที่นั่น ในคืนที่วิญญาณร้ายออกอาละวาด ท่านยังคงสงบนิ่ง ใช้เพียงพลังแห่งธรรมะขับไล่ความมืดมิด ไม่ว่าจะเป็นงูยักษ์พ่นพิษ หรือเจ้าป่าผู้ดุร้าย ท่านจะทำอย่างไรต่อไป รับชมคลิปพร้อมกันได้เลยค่ะ ณดินแดนแห่งหนึ่งซึ่งถูกโอบล้อมด้วยป่าทึบอันกว้างใหญ่ไพศาลในประเทศลาว ยามสนธยามาเยือน เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านยอดไม้สูงเสียดฟ้า ราวกับเสียงคร่ำครวญของวิญญาณที่ถูกจองจำ ผู้คนในหมู่บ้านใกล้เคียงต่างรู้ดีว่า ป่าแห่งนี้ไม่ใช่ป่าธรรมดา แต่เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานถึงภูตผีปีศาจและวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ทุกหนแห่งไม่มีใครกล้าก้าวล่วงเข้าไปในยามวิกาล นอกจากผู้ที่เปี่ยมด้วยศรัทธาอันแรงกล้าและจิตใจที่บริสุทธิ์ ในยุคสมัยนั้นยังมีพระรูปหนึ่ง นามว่าหลวงปู่คูณปริสุทโธ ท่านเป็นพระผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมและพลังจิตอันแก่กล้า หลวงปู่คูณมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะบำเพ็ญเพียรเพื่อเข้าถึงสัจธรรมแห่งชีวิตท่านจึงตัดสินใจออกธุดงค์รอนแรมไปในป่าลึกเพื่อแสวงหาความสงบและเผชิญหน้ากับความกลัวในจิตใจของตนเอง การเดินทางของหลวงปู่คูณมิได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หนทางเต็มไปด้วยอุปสรรคและภยันตรายนานาประการ สัตว์ป่าดุร้าย แมลงพิษ และสภาพอากาศที่แปรปรวน ล้วนเป็นบททดสอบความอดทนของท่านแต่ด้วยจิตใจที่แน่วแน่และศรัทธาในพระธรรม หลวงปู่คูณก็ก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ทีละก้าว จนกระทั่งท่านเดินทางมาถึงชายป่าฝั่งลาว บรรยากาศของป่าแห่งนี้แตกต่างจากที่ใดๆที่ท่านเคยพบเห็น มันอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความลี้ลับและความน่าสะพรึงกลัว เสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ดังกระซิบกระซาบ ราวกับมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองท่านอยู่ตลอดเวลาหลวงปู่คูณมิได้แสดงความหวาดหวั่นแม้แต่น้อย ท่านมองหาทำเลที่เหมาะสมสำหรับบำเพ็ญเพียร และสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับป่าช้าแห่งหนึ่ง ป่าช้าแห่งนี้ดูรกร้างว่างเปล่า มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมจนมืดมิด สุสานเก่าแก่ที่ผุพังบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตที่ดับสูญ หลวงปู่คูณทราบดีว่านี่คือสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการฝึกจิต ท่านจึงปักกลดและเริ่มนั่งสมาธิเมื่อราตรีมาเยือน ความมืดมิดปกคลุมไปทั่วทั้งป่าช้า แสงจันทร์เลือนรางสาดส่องลงมาเพียงเล็กน้อย เงาของต้นไม้บิดเบี้ยวดูน่ากลัว เสียงสัตว์กลางคืนร้องระงมสร้างความวังเวง แต่หลวงปู่คูณยังคงนั่งนิ่งอยู่ในสมาธิ จิตใจของท่านสงบเยือกเย็นราวกับผิวน้ำในยามราตรี ไม่นานนัก สิ่งลี้ลับก็เริ่มปรากฏกาย กลิ่นเหม็นสาบโชยมาตามลม เสียงโหยหวนดังแว่วมาจากที่ไกลๆ บางครั้งก็ใกล้เข้ามาจนราวกับอยู่ข้างหู หลวงปู่คูณรับรู้ถึงการมาของเหล่าวิญญาณร้ายที่พยายามจะรบกวนการบำเพ็ญเพียรของท่าน บางตนปรากฏกายในรูปร่างที่น่ากลัว ดวงตาแดงก่ำ เปล่งเสียงหัวเราะเยาะเย้ย บางตนก็พยายามจะเข้าใกล้เพื่อสัมผัส แต่หลวงปู่คูณยังคงตั้งมั่นในสมาธิ ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งรบกวนเหล่านั้น ท่านเริ่มสวดคาถาอิติปิโสด้วยเสียงอันกังวานและหนักแน่น พลังแห่งพระธรรมแผ่ซ่านออกไปรอบกายของท่าน แสงสว่างสีทองเรืองรองขึ้นจากกายของหลวงปู่คูณ ขับไล่ความมืดมิดและสิ่งชั่วร้ายให้ถอยห่างออกไป เสียงสวดมนต์ของท่านดังก้องไปทั่วทั้งป่าช้า ราวกับเสียงระฆังแห่งธรรมะที่ปลุกให้สรรพสิ่งตื่นขึ้นเหล่าผีป่าที่เคยดุร้ายและเกรี้ยวกราด เริ่มแสดงอาการหวาดกลัว บางตนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด บางตนพยายามจะหลบหนี แต่พลังแห่งธรรมะของหลวงปู่คูณนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกมันจะต้านทานได้ ในที่สุด ผีป่าส่วนใหญ่ก็ยอมแพ้ พวกมันคุกเข่าลงกราบขอขมาต่อหลวงปู่คูณ ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น บัดนี้กลับเต็มไปด้วยความสำนึกผิด แต่ยังมีผีป่าตนหนึ่งที่ดุร้ายกว่าตนอื่นๆ มันไม่ยอมจำนนง่ายๆ มันแปลงกายเป็นงูใหญ่ตัวมหึมา เกล็ดสีเดิมทมิฬสะท้อนแสงจันทร์ ดวงตาแดงก่ำราวกับถ่านไฟ งูใหญ่เลื้อยเข้ามาใกล้หลวงปู่คูณ มันพ่นพิษร้ายออกมาจากปาก หวังจะทำอันตรายท่าน แต่เมื่อพิษนั้นพุ่งเข้าใกล้กายของหลวงปู่คูณ มันก็สลายหายไปในอากาศราวกับไม่เคยมีอยู่จริง หลวงปู่คูณยังคงนั่งนิ่ง ไม่สะทกสะท้านต่อพิษร้ายใดๆ งูใหญ่พยายามโจมตีอีกครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ไม่สามารถทำอันตรายท่านได้เลยแม้แต่น้อย สุดท้ายมันก็ต้องล่าถอยไปอย่างพ่ายแพ้ จากนั้นไม่นานก็ปรากฏสัตว์ประหลาดอีกตนหนึ่ง มันเป็นเจ้าป่าแห่งนี้ รูปร่างของมันน่าเกรงขาม กึ่งเสือกึ่งควาย มีเปลวไฟลุกโชนออกมาจากกายของมัน ดวงตาของมันแดงก่ำราวกับลาวาที่กำลังประทุ สัตว์ประหลาดตนนี้พุ่งเข้าใส่หลวงปู่คูณด้วยความเกรี้ยวกราด หวังจะขย่ำท่านให้แหลกคามือ แต่หลวงปู่คูณยังคงสงบนิ่ง ท่านไม่ได้ลุกขึ้นต่อสู้ แต่กลับแผ่เมตตาจิตอันบริสุทธิ์ออกไป พลังแห่งธรรมะอันยิ่งใหญ่พุ่งตรงเข้าสู่ร่างของสัตว์ประหลาด เปลวไฟที่ลุกโชนบนกายของมันเริ่มมอดดับลง ดวงตาที่เคยแดงก่ำก็กลับกลายเป็นอ่อนโยนลงทีละน้อย สัตว์ประหลาดเจ้าป่ารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่เหนือกว่าที่มันเคยพบเจอ มันรู้สึกถึงความสงบ ความเมตตา และความบริสุทธิ์ที่แผ่ซ่านออกมาจากหลวงปู่คูณ ความเกรี้ยวกราดและความโกรธแค้นที่เคยมีอยู่ในจิตใจของมันมลายหายไปสิ้น มันทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าหลวงปู่คูณ ร่างกายของมันเริ่มเปลี่ยนแปลง เปลวไฟดับลง ขนที่เคยหยาบกร้านกลายเป็นอ่อนนุ่ม รูปร่างของมันค่อยๆ กลายเป็นเทพรักษ์ผู้สง่างาม เทพรักษ์ตนนั้นก้มกราบหลวงปู่คูณด้วยความเคารพ และสำนึกในบุญคุณที่ท่านได้ปลดปล่อยมันจากพันธนาการแห่งความชั่วร้าย หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ป่าช้าที่เคยน่ากลัวก็กลับกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านในพื้นที่ต่างได้ยินเรื่องราวการปราบภูตผีของหลวงปู่คูณ พวกเขาพากันมาที่ป่าช้าเพื่อกราบไหว้และขอพรจากท่าน ผู้คนมากมายต่างเลื่อมใสศรัทธาในหลวงปู่คูณ พวกเขาขอให้ท่านเป็นที่พึ่งทางใจ และหันมายึดมั่นในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หลวงปู่คูณได้เมตตาอบรมสั่งสอนชาวบ้านถึงหลักธรรมคำสอนต่างๆ สอนให้พวกเขารู้จักการทำความดี ละเว้นความชั่ว สอนให้รู้จักการให้อภัย การมีเมตตาต่อผู้อื่น และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ชาวบ้านต่างตั้งใจฟังคำสอนของท่าน และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ด้วยคำสอนของหลวงปู่คูณทำให้ป่าลาวแห่งนั้นกลับมาสงบสุขอีกครั้ง ปราศจากภูตผีรบกวน ผู้คนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยความรักและความสามัคคี เรื่องราวการธุดงค์ของหลวงปู่คูณในป่าลาวได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน มันแสดงให้เห็นถึงพลังของศรัทธาอันแรงกล้า ปัญญาอันลึกซึ้ง และเมตตาธรรมอันบริสุทธิ์ที่สามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ภูตผีปีศาจ หรือแม้แต่ความมืดมิดในจิตใจของมนุษย์ หากเรายึดมั่นในธรรมะและทำความดีอยู่เสมอ ชีวิตของเราก็จะพบกับความสงบสุขและเจริญรุ่งเรืองตลอดไป นิทานจบแล้วค่ะ ใครที่ดูนิทานเรื่องนี้จบแล้วได้ข้อคิดอะไรบ้าง เรื่องต่อไปอยากให้แอดมินนำเสนอเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ